สวัสดีครับทุกคนก็ตามที่ได้เห็นไปเมื่อต้นคลิปนะผมก็เดี๋ยวนี้เราจะไปดูบอลกันนะครับผมคู่ระหว่างไทยกับสิงคโปร์ที่ราชมังนะครับผมเดี๋ยวขอจัดกระเป๋าไปด้วยนะคือวันนี้เนี่ยเป็น แมตช์ที่ค่อนข้างสำคัญกับไทยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราแพ้นะครับผมก็คือตกรอบเราเสมอก็คือตกรอบเราต้องชนะอย่างเดียวนะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไปแช่งจีนนะครับผมว่าให้จีนเนี่ย แพ้เกาหลีใต้นะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าอาจจะมีโอกาสแพ้นะครับผมแล้วก็จีนเนี่ยเตะตอน6 โมงนะครับผมตอนนี้เป็นเวลา บ่าย 3:20 เดี๋ยวต้องรีบแล้วเพราะว่า รถมันติดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศ รอบๆสนามมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ดูได้ฟังกันด้วยเอ้ยได้ดูกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว มาจัดกระเป๋าก่อนแล้วก็อยากจะเกริ่นนิดนึงนะผมว่าที่ผมเนี่ย เลือก ที่จะไปดูแมตช์นี้นะครับผมแล้วก็ที่บอกไปเมื่อต้นคลิปว่านี่เป็น ครั้งแรกนะครับผมที่ไปดูทีมชาติไทยเตะที่ราชมังนะครับผมซึ่งจริงๆมันก็การไปดูเนี่ยใช่เป็นครั้งแรกแต่ว่าการที่เข้าไปดูบอลสนามอื่นๆนะมันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับผมก็เคยไปดูบอลเคยไปเป็นเด็กเก็บบอลนะครับผมซึ่งมันก็มีอาถรรพ์อย่างหนึ่งสำหรับผมก็คือทุกครั้งที่ผมไปดูบอลที่สนามแล้วไปเชียร์ทีมทีมหนึ่งที่ผมเชียร์สมมติผมไปเชียร์ทีม A อย่างเงี้ยไปดูที่สนามเชียร์ทีม A ทีม A แพ้ไม่แพ้ก็ต้องมี something ที่แบบไม่โอเคอะนะถ้าเกิดใครอยากรู้ก็สามารถไปดูที่ ช่องของผมได้นะผมที่ผมไปอังกฤษนะผมเล่าไปแล้วนะผมว่าเรื่องที่มันไม่โอเคคืออะไรนะผมก็เลยเลือกที่จะไปดูฟุตบอลแมตช์นี้เพราะว่ามันก็ ค่อนข้างการันตีได้ในระดับหนึ่งว่าเราจะชนะนะแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายแล้วมันก็มีความกดดันขึ้นมาอย่างหนึ่งก็คือเราต้องชนะเขาอย่างเดียวแล้วก็ต้องชนะ2ลูกขึ้นไปด้วยนะครับผมเพื่อที่จะการันตีเข้ารอบ3ต่อไปนะโอเค แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องออกจากบ้านแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3:20 แล้วที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับผมก็จะต้องรีบออกไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวรถติดแล้วฝนก็จะตกด้วยนะครับผมก็เตรียมเสื้อกันฝนแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูบ้างว่ามีอะไรไปบ้างนะครับผมก็มีเสื้อกันฝน2ตัวนะครับผมเสื้อกันฝน2ตัวให้พี่ด้วยตัวหนึ่งนะผมไปดูบอลกับพี่นะครับผมแล้วก็มี เป๋าตังมีทิชชู่นะครับผมแล้วก็มีพัดลมนะครับผมเผื่อร้อนนะก็เอาไปเผื่อไว้ก่อนถึงฝนจะตกหรือไม่ตกเผื่อร้อนก็เอาไปได้นะครับผมกันยุงด้วยเป่าไล่ยุง <laughs> นะครับผมแล้วก็บัตรตั๋วฟุตบอลเป็น e-ticket นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปแลกเป็นบัตรแข็งด้วยเห็นว่ามันแลกได้นะครับผมก็เดี๋ยวไปแลกกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเรียกแก๊ป ไปที่สนามกันนะครับผมว่าจะไปซื้อเสื้อด้วยอันนี้เป็นเสื้อที่ผมไปอังกฤษนะครับผมก็เป็นสีน้ำเงินวันนี้ทีมไทยใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปซื้อเสื้อด้วยแล้วกันไม่รู้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวไปซื้อเสื้อด้วยนะครับผมไปกันดีกว่าสายละ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงสนามแล้วนะครับผมก็มากับพี่ชัย เดี๋ยวเราไปหาซื้อเสื้อเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เข้าพวกไง เราใส่เสื้อสีน้ำเงินมาก็จริงแต่ว่ามันไม่ใช่ของทีมชาติ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นบูธวอลลิก เดี๋ยวเราก็ไปดูว่ามันมีเสื้อตัวไหนขายแล้วมีบูธไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผมก็อาจจะไม่ได้มาพูดอย่างนี้เยอะ อาจจะถ่าย insert มาให้ดูแล้วเดี๋ยวมาคุยกันหลังเกมนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายมาให้เยอะที่สุด ไป ซื้อเสื้อมาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับ เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะเพราะว่ามันมีเขามาเต้นกันตรงนี้ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน สาวสวยเชียว อ่ะพร้อมแล้วพร้อมเชียร์แล้ว ไป ไปกันต่อ ดีใช่ไหม เอาไปดูบรรยากาศแล้ว กรรมการตะวันออกกลาง โอ้จาน โอ้ย โอ้ย โอ้ยสามรอบเลยกรรมการบูดเกินโอ้สุภชัยไม่เข้าลายอ่ะ โอ้ แปะคือดิ สวย ยิงโอ้ แปะมาดิแปะมา ยิงดิโอ้ โอ้ย โอ้ยหลายรอบแล้ว โอ้ย อะไรครับเนี่ย
The halftime score is Thailand 1, Singapore
เหนียว โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชนเสาอีกแล้ว โอ้ยหนอเป็นอะไรกับเสามากวันนี้ โอ้ย โอ้ยพี่อาร์มไหนรอดแล้วนะ โอ้สวย ไปเลยยกไปเลย ไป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  ดีมากดีมากดีมาก ไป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 7 นาที We are Thailand.
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ไปให้ได้แล้วสุดท้าย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไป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 
มา ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่า ทีมชาติไทย นะเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างแต่ขอ นี่ ผัดซีอิ๊วนะขอกินผัดซีอิ๊วด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่ากันนะว่า วันนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะฮะเดี๋ยว ใส่มะนาวสักนิดนึงเพื่อความอร่อยอร่อย มะนาวครับมะนาว นี่ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยทุกคน โอเคเรามาเข้าเรื่อง วันนี้ <coughs> ไทยใช่ไหมไทยเราไปดูบอลมาตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละก็โอเคไทยชนะสิงคโปร์ไปได้3-1ใช่ไหม ขออนุญาตกินข้าวด้วยนะหิวมาก ไทยชนะไปได้ 3-1 แต่ก็ ไม่ดีพอที่จะเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบต่อไปเพราะว่า ลูกได้เสียเราเท่ากับจีนเรา everything จิงกะเบลเนี่ยเท่าจีนหมดเลย เล่นเท่ากันและชนะ2เสมอ2แพ้2เท่ากันลูกได้เสียเท่ากันแต่จีนได้อันดับสูงกว่าเนื่องจากว่าจีนชนะเรานัดหนึ่งจีนก็เลย ได้อันดับที่ดีกว่าเราแล้วก็ได้ไปเล่นรอบ3ต่อไปส่วนเราก็ตกรอบแล้วก็รออีก4ปีนะแล้วก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมโดยรวมวันนี้นะครับโดยรวมก็โอเคนะ เล่นมี เกมรับที่ ก็ดีขึ้นไหมก็ลูกกลางอากาศก็ดีขึ้นเพราะว่าได้เอเลียสดอลลอมาบัญชาเกมแดนหลังนะแล้วก็ เกมลุกก็ถือว่า พูดยากกว่าเกมรุกอ่ะ คือมันก็โอเคแหละเกมรุกนะแต่ว่า มันขาดความคมไปค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าเรายิงไปทั้งหมด30กว่าลูกตรงกรอบ5ลูกแล้วเป็นประตูได้3ลูกมันสื่อถึงอะไรบางอย่างนะอิชิอิก็ต้องกลับไปแก้ไขและพัฒนาตรงนี้ด้วยนะครับผมว่าความคมของกองหน้าเนี่ยมันควรคมมากกว่านี้แล้วก็ควรที่จะ ดีมากกว่านี้ดีให้มันแบบดีกว่านี้ถ้าเกิดไม่ได้ปรเมศ อาจวิไลลงมาแล้วก็ยิงไกลลูกนั้นอ่ะมันอาจจะไม่เกิดลูก3ขึ้นมาก็ได้มันอาจจะทำให้เกมยังตื้ออยู่ก็ได้เราอาจจะพลาดตรงที่ เปลี่ยนตัวช้าไปหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนตัวผิดหรือเปล่าก็อะไรก็ตามแต่ anyway ก็ มันจบมาแล้วก็ไม่เป็นไรเราชนะมาได้แต่เราก็ไม่ได้ไปต่อก็เก็บ ข้อผิดพลาดตรงนั้นนะมา สู้กันใหม่นะครับในรายการหน้านะรายการหน้าก็น่าจะ AFF Suzuki ครับนะไม่รู้ว่าจะมี friendly match คั่นกลางหรือเปล่านะแต่ก็รอเชียร์รอติดตามกันต่อไปนะครับผมแล้วก็ นั่นแหละ เรื่องสุดท้ายไม่อยากเล่าแล้ว บ๊ายบายจ้ะบินเถื่อนเจอกัน